อืมมองไม่เห็นนะผมโอ้โห คิดถึงนี่ เอ้า เขามีตูด สวัสดีครับพี่น้องครับผมพานไก่และพานปอนมาทำอะไรครับเนี่ย
มาขนใหม่ลงครับ
ทำก่ำครับผมบ้านผมเรียกก่ำโคราช เรียกก่ำครับ ก็อื่นไม่รู้เรียกอะไรฮึ เขาเรียกเฮ้อเปล่า นี่เหมือนฮือฮือเฮ้อฮือเลอะอะไรนั่นนะ แต่บ้านผมเรียกลงก่ำครับ
ลือเฮอะ
อันนี้กำลังจะทำก่ำใหม่ครับ ส่วนนู้นทีมงานของเราลงแหอยู่นะครับนี่ครับบ้านไก่โคนกิ่งใหม่มารอไว้นี่ อีกหน่อยก็เดี๋ยวลากลงน้ำครับ พอจะทำตรงนี้แหละมั้งครับนี่ โอ้นี่เขาดักปลาซิวพี่น้องเลย ดักปลาซิวครับ วางไว้เต็มแนวห้วยเลยครับ เดี๋ยววันหลังผมจะลองกันเลย เขาดีครับเมื่อกี้ไปแอบดูเข้ามาแม้เขาต่างหลายปลาซิว กะว่าจะเอาหมดต้นเลยเหรอครับ
ไปกำหนึ่งเลย
ได้กำหนึ่งเลยนี่ต้นหนึ่ง นี่นะครับทำเครื่องมือหาอยู่หากินกันไปครับผม เอาไว้มาลงก่ำช่วงร้อนๆครับร้อนๆกันนี้มาลงห้วยลงคลองลงแห
ทำไว้จักมาเยอะได้มาลง
ลูกใหญ่นู่นแหละ
ป่ากระโพดเลย ฝนตกก็ดี
<laughs> ว่างๆเบื่อบ้านเบื่อช่องก็ออกมาหา เที่ยวคลองครับผม <laughs> หาทำก่ำหาลงแห แผนกลากลงน้ำ ลากลงไปแล้วครับ เป็นกำจ้อยพี่น้อยนี่พี่น้องนี่
ตัวหน่อยเต็มที่แล้วนี่
ใหญ่กันได้เนาะ <laughs> เดี๋ยวก็ได้มาลงแหกันครับ ทิ้งไว้สักเดือน พรานไก่อดใจไม่ไหวลงแล้วครับ เอาละพี่น้องพรานไก่จะโชว์หว่านแหครับ หว่านยังไงให้ไกล พรานไก่นี่เขา จอมหว่านไกลเลยเด้
เทคนิคง่ายๆครับยกแขน
ยกแขน ยกแขนเอ่อขวาฮะ
เขามีตูดครับ เขามีตูด
<laughs> จริงอ่ะตามจริง
เอาคือเตะบอลแล้วครับ
เนี่ย
ต้องเก่ง
ยกยกแขน
อ่า
ก็ยกแขนขวา
แขนใส่ศอก
ขมิบตูด
แขนใส่ศอก
อืมยกยกให้สูงเหรอ
เอาไม้ทิ้งก่อนต้อง อย่าให้มันเลียก่อนเดี๋ยวมัน
อ๋ออ๋อ
พันขามันกันนั่น
อ๋อจังหวะที่ เหวี่ยงออกไปนี่ต้องยกแขน ไอ้ที่ใส่ศอกไว้ให้สูงไว้ แล้วก็ขมิบตูดเอาจริงๆนะครับไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ขำเลยหมายถึงว่าเพราะว่าเราต้องเกร็งไง
เก่งตรุด
เก่งเพื่อเพื่อส่งแรงครับ เอารอรอปลาพุดกับผม
งู
เฮ้ย
มัน
มองไม่เห็นแต่ผมโอนอู้ที่ถึงนี่
มาดูนะ
เอา ขมิบตูด โอ้โหถึงไหมนั่น
คนละทางเลย หายแล้ว
แตกดีไกลอยู่แต่บ่ตรงเนี่ย เฮ้ยไก่มือ
ไหน
นี่เรา มีพอตะหวานลงไหม อืมตะเปียกทนไม่ไหวจับแหงเรานุ่น พอตะหวานลงมันพูดนี่ ทั้งแตกทั้งไกลนี่แหละครับผมเทคนิคของพรานไก่ครับ พรานไก่ก็เซียนแหจริงนะพี่น้องไม่ได้ขี้โม้ ถ้าโตมาก็แหเลยแหละงมปลาก็เก่งนั่น เซียนลูกเซียนเขียงครับตะเขียงแกหวานแหเก่ง
ตอนนั้นนะไปบ้าน
พรานไก่หว่านแหมาตั้งเป็นตั้งแต่หกขวบนี่สิวะ
ทำนั่นแหละครับ
เจอแล้ว อู้พุดใกล้ๆนี่ แม่
ไว้ทางใดแล้วนั่น
ขึ้นหน่อยไป
อ้าวหน่อยนี่
ฮะ ตัวหน่อยมันขึ้นเม็ดแล้ว
รักขึ้นไม่ตัว
อืม เป็นไงในตัวมัน อ๋อโอ้เป็นปลานิลซ้ำ ไม่ว่าจะปลาช่อน เอาไปก็เอา
พูดแต่ตรงนี้แหละ
เอ้าอีกตัวหนึ่ง
อะไร
<laughs> ขาว คือกันอยู่
การต้นไม้
โอ้โหเขาจ่อไปไหน ในวันเขาไอ้นั่น ตัวสามสี่รู้
มันเป็นประเด็น
ปลาขาวครับ
จะได้กล่อง มาทั้งทีก็ต้องลง อ๋อ ทำไม
ถึงอยู่ แถวตรงนั้นแหละ
เอา
โอ
เอา
้
เล่นอะไรเฉย
หวานหลัดกัน
มันแหง
ชาเมื่อกี้ก็ไม่งมไม่เห็นซ้ำพี่น้องเลยมีแต่ปลาช่อนน้อยครับจีล่างแหก็จีกูด่างกลับกันแหละครับผม อ่าก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับพี่น้องครับผมค่ำแล้วครับผมก็พามาชมบรรยากาศเฉยๆครับผมครับตะเปียกแกมาลง นานก่อนนานนานนั่นแหละผมเพิ่งตามมาถึงเนาะนะครับ กลับละกลับบ้านกันครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ